สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ สำหรับวันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศนะครับผม มีถุงทรายช่วงเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ด ถึง เก้านาฬิกาสิบเจ็ด นะครับ และหิมะตกหนักมากนะครับผม ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำนะครับผม สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สภาพอากาศหิมะตกหนักมากกันเลยนะครับ ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักมากในเขตจับระดับต่ำนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ ครับ ในเขตจับระดับสูงนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายมาต่อในเขตจับระดับสูงหิมะตกหนักมากกันนะครับผม ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ไฮไลท์ของสภาพอากาศนี้นะครับ ตัวที่น่าจับเลยก็เป็นนกวายนะครับผม แล้วตามมาด้วยฟรีเซอร์นะครับ นกน้ำแข็งตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีในการจับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบาย